สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง สวัสดีค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้จะมีข่าวใดที่น่าสนใจไปติดตามรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ถึง สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้คำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับกฎหมายแรงงาน ณ สำนักงานจำนวน ห้า ราย และทางโทรศัพท์จำนวน เก้า ราย รับคำร้องทุกข์เรื่องสิทธิตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จำนวน สอง ราย ทั้งนี้ พนักงานตรวจแรงงาน ให้ลูกจ้างที่ร้องทุกข์สแกน คิว อาร์ Code เพื่อทราบถึงขั้นตอนการดำเนินการตามคำร้องทุกข์ของลูกจ้างในแต่ละราย รับคำร้องทุกข์เดือนพฤษภาคมทั้งสิ้น หก แห่ง ลูกจ้าง สิบห้า คน เป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบสาม บาท เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายควงสายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง มอบหมายให้ นางถาปณีละอวรากุล นิติกรชำนาญการ บรรยายให้ความรู้เรื่องสิทธิ หน้าที่ นายจ้าง ลูกจ้าง ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ให้แก่นายจ้าง ลูกจ้าง บริษัทลำปางเสรีกรุ๊ปจำกัด จำนวน ห้าสิบ คน ณ ห้องประชุมของบริษัท และในวันเดียวกันนี้ ได้มอบหมายให้ นางสาวกิ่งการคำเมรุ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมพิธีปิดการอบรม โครงการฝึกอบรมหลักสูตร การทำประตูหน้าต่างมุ้งลวดอลูมิเนียม ให้แก่ผู้ต้องขังก่อนพ้นโทษ และบรรยายสิทธิ หน้าที่ตามกฎหมายแรงงาน ณ เรือนจำชั่วคราวหนองกระทิง ตำบลบ่อแฮ้ว อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง โดยมีนายเพิ่มพลเทียนดุสิต ผู้บัญชาการเรือนจำกลางจังหวัดลำปางเป็นประธาน ในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายควงสายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง และเจ้าหน้าที่ ร่วมสังเกตการตรวจสารเสพติดในสถานประกอบกิจการ จำนวนหนึ่งแห่ง ลูกจ้าง หนึ่งพันห้าสิบ คน เพื่อรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ในวันเดียวกันนี้ นายควงสายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ร่วมพิธีวางพวงมาลา ถวายบังคมพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต ณ สวนพฤกษชาติ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.แม่เมาะ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง และได้มอบหมายให้นางสาวกรรณิกาตันมน นักจัดการทั่วไปชำนาญการ และเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด สถานที่ณบริเวณเส้นทางสวนป่าแม่จาง ตำบลสบป้าด อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในควงสายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ ร่วมสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ บริเวณหน้าสนามหน้าศาลากลางจังหวัดลำปาง ต่อมาในควงสายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง เข้าร่วมประชุมสภากาแฟ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ภารกิจหน้าที่ของหน่วยงาน และนำเสนอผลการดำเนินงานของหน่วยงาน รวมทั้งเป็นการพบปะร่วมหารือ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ระหว่างส่วนราชการ และหน่วยงานต่างๆ ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดลำปาง และภาคเอกชน ณ หอประชุมจังหวัดลำปาง และในวันเดียวกันนี้ได้มอบหมายให้ นางสาวกุณรีกาวิจิตร นักวิชาการแรงงาน ร่วมตรวจบูรณาการตามแผนปฏิบัติการป้องกัน การบังคับใช้แรงงาน หรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดลำปาง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในกลุ่มสถานประกอบกิจการ ประเภทปศุสัตว์ จำนวน ห้า แห่ง ลูกจ้าง เจ็ด คน เป็นแรงงานต่างด้าว เจ็ด คน ผลการตรวจไม่พบการใช้แรงงานเด็ก การบังคับใช้แรงงาน หรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน พร้อมทั้งให้คำแนะนำนายจ้าง ลูกจ้าง เรื่องมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ในสถานประกอบกิจการ เพื่อเป็นการเฝ้าระวัง และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะในกลุ่มแรงงานไทย แรงงานต่างด้าว ตลอดจนครอบครัวของผู้ใช้แรงงาน ในวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในควงสายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง มอบหมายให้ นางสาวกิ่งการคำเมรุ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ นางกุณรีกาวิจิตร นักวิชาการแรงงาน ส่งเสริมกิจกรรมการจัดทำมุมนมแม่ ในสถานประกอบกิจการ และส่งเสริมในสถานประกอบกิจการ จัดทำแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี Good Labor Practice หรือ จี แอล พี ณ บริษัท วี พี เอฟ Group หนึ่งเก้าเจ็ดสาม จำกัด ประกอบกิจการเลี้ยงสุกร และมีลูกจ้างทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบห้า คน และในวันเดียวกันนี้ ในควงสายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดลำปาง ครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุม สอง สำนักงานแรงงานจังหวัดลำปาง ศาลากลางจังหวัดลำปางชั้น สาม โดยมีนายสันติรังสิรุจิ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับข่าวประจำสัปดาห์นี้ สัปดาห์หน้าจะมีข่าวอะไรที่น่าสนใจก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สสคลำปางด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ